สวัสดีจ้า น้องๆ คล่องในเรื่องของการเปรียบเทียบความสามารถในการออกซิไดซ์หรือความสามารถในการ reduce ของสารหรือไม่ครับ chemdelivery นำโจทย์เรื่องเคมีไฟฟ้ามาฝากทุกคนกันครับ ข้อนี้ต้องการจะเปรียบเทียบความสามารถในการออกซิไดซ์ที่แรงที่สุดครับ ตัวออกซิไดซ์หมายถึงตัวที่มีความสามารถในการรับอิเล็กตรอนครับ เขาทำการจุ่มแท่งของโลหะต่างชนิดลงไปในสารละลายชนิดต่างๆครับ แล้วให้เราสังเกตผลของการทดลองดังตารางต่อไปนี้ครับ เรามาพิจารณาข้อแรกกันครับ เราจุ่มเหล็กลงไปในสารละลาย copper 2 sulfate พบว่าสารละลายมีสีฟ้าจางลง เราจะต้องทำความเข้าใจก่อนว่าสารละลาย copper 2 sulfate เป็นสีฟ้า ที่เป็นสีฟ้าได้เพราะอะไรครับ เพราะในสารละลายนี้มี copper 2บวกล่องลอยอยู่ในสารละลายครับ เหตุใดมันถึงจางลง จางลงเพราะว่า copper 2บวกนี้เกิดการไปรับเอาอิเล็กตรอนครับ แล้วก็กลายไปเป็น copper ที่เป็นโลหะของแข็งเกิดขึ้นครับ ถามว่าอิเล็กตรอนที่ copper ไอออนรับมาจากไหน คำตอบคือรับมาจากเหล็กที่เราจุ่มลงไปในสารละลายนั่นเองครับ หากเปรียบเทียบความสามารถในการออกซิไดซ์ระหว่างเหล็กแล้วก็ copper เราจะพบว่า copper ไปชิงอิเล็กตรอนจากเหล็กได้ จะรับอิเล็กตรอนได้ดีกว่าเหล็ก2บวกครับ การเปรียบเทียบความสามารถในการออกซิไดซ์ของโลหะนะครับ เราจะต้องเปรียบเทียบตัวที่เป็นไอออนนะครับทุกคน มาดูประเด็นที่ 2 กันครับ จุ่มโลหะเหล็กลงไปในซิงค์ซัลเฟตพบว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆเกิดขึ้น นั่นแสดงว่าเหล็กที่เราจุ่มลงไปไม่ได้เกิดการผุกร่อน ไม่ได้เกิดการสูญเสียอิเล็กตรอน เมื่อเหล็กไม่ยอมเสียอิเล็กตรอนให้แก่ซิงค์ไอออนที่อยู่ในสารละลาย แสดงว่าอะไรครับ ไอ้เจ้าเหล็ก2บวกตรงนี้รับอิเล็กตรอนได้ดีกว่าซิงค์2บวกครับ ข้อ 3 ครับ จุ่มแผ่นโลหะซิงค์หรือสังกะสีลงไปในสารละลาย copper 2 sulfate พบว่าสารละลายมีสีฟ้าจางลง เหมือนกับประเด็นในข้อแรกที่เราพิจารณาเลยครับ การที่สีฟ้าจางลงเพราะว่า copper 2 ion เกิดการไปชิงอิเล็กตรอนมาจากซิงค์หรือสังกะสีทำให้กลายไปเป็น copper ส่วนซิงค์นั้นเสียอิเล็กตรอนไปก็จะกลายไปเป็นซิงค์2บวก ตัวที่รับอิเล็กตรอนได้ดีก็คือ copper 2บวกครับ รับอิเล็กตรอนได้ดีกว่าซิงค์2บวกนะครับ จุ่มโลหะทองแดงลงไปในสารละลายซิงค์ซัลเฟตพบว่าสารละลายจากเดิมใสไม่มีสีเปลี่ยนกลายไปเป็นสีฟ้าครับ copper เฉยๆคือทองแดงจะมีสีเป็นสีน้ำตาลสีส้ม แต่ถ้า copper 2บวกจะเป็นสีฟ้า นั่นก็หมายความว่า silver ion ที่อยู่ในสารละลายไปชิงอิเล็กตรอนจากโลหะ copper ทำให้โลหะ copper เกิดการสูญเสียอิเล็กตรอน กลายไปเป็น copper 2บวก จึงทำให้ copper นั้นกลายเป็นสีฟ้าขึ้นมานั่นเองครับ เราจะพบว่า silver ion รับอิเล็กตรอนได้ดีกว่า copper ion ครับ ประเด็นพิจารณาตัวสุดท้ายครับ เราจุ่มโลหะเงินลงไปในสารละลาย copper 2 sulfate พบว่าไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง สารละลายยังคงเป็นสีฟ้าเหมือนเดิม นั่นแสดงว่าอะไรครับ หมายความว่าเงินไม่ยอมสูญเสียอิเล็กตรอนให้แก่ copper ion เรามาจัดเรียงลำดับความสามารถในการออกซิไดซ์จากข้อมูลที่เราพิจารณาได้ครับ Silver ion รับอิเล็กตรอนได้ดีกว่า copper ion copper ion รับอิเล็กตรอนได้ดีกว่าเหล็กไอออน เหล็กไอออนรับอิเล็กตรอนได้ดีกว่า ซิงค์ไอออน ส่วน copper ion รับอิเล็กตรอนได้ดีกว่าซิงค์ไอออนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วโจทย์ข้อนี้ถามว่าตัวออกซิไดซ์ที่แรงที่สุด หรือตัวที่มีความสามารถในการรับอิเล็กตรอนได้ดีที่สุด นั่นก็คือ silver ion ข้อนี้เฉลยข้อที่ 3 นะครับ หากคิดว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆ chemdelivery ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่กับการตะลุยโจทย์ครั้งถัดไป สวัสดีครับ